สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสินค้าใหม่ล่าสุดจากทาง HCare นะครับ นั่นก็คือ HCare WISE นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปบอกเลยว่าประสิทธิภาพจัดเต็มจริงๆ ตอนนี้เราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ เมื่อได้แพ็กเกจมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็นี่เป็นฝาแบบสไลด์นะฮะ ก็จะสไลด์ออกมาสวยงาม ด้านใน เปิดมาปุ๊บหน้าแรกก็จะเจอตัวนี้ อันนี้ก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัว wise เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้คู่มือมาเป็นหนังสือให้เราต้องมาแบกหนักๆในกล่องนะฮะ แต่ว่าจะมาเป็นใบนี้เลย ซึ่งก็จะบอกคุณสมบัติว่านาฬิกาตัวนี้สามารถทำอะไรได้ แล้วถ้าอยากรู้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมคู่มือของฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ตัวนี้เลยครับ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ มาเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้ว ผมวางตรงนี้แล้วกัน อ่า เรามาดูด้านในกล่องกันดีกว่า เปิดมาปุ๊บดึงแผ่นคู่มือออกมาก็จะเจอตัวพระเอกนะฮะ นาฬิกา HCare WISE นั่นเอง บอกเลยว่าวัสดุความหนักแน่นเนี่ยดูดีจริงๆ นี่แล้วก็ข้างในก็จะใส่สายที่เป็น air pump ไว้ด้านในเลยนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวผมเอานาฬิกาวางไว้ตรงนี้ก่อน เรามาดูภายในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้าง เมื่อดึงนาฬิกาออกมาแล้ว แผ่นดำนี่เราดึงออกเลยนะครับ เปิดมาแล้วก็จะเจอ นี่ ช่องเล็กๆอีกช่องนึง ซึ่งภายในช่องเนี่ยก็จะให้ที่ชาร์จ นี่ เป็นอะแดปเตอร์แบบ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ห้าโวลต์ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์แถมมาให้นะฮะ เก็บไป แล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จของรุ่น wise เนี่ยก็เป็นสายชาร์จที่สามารถนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์ HCare ตัวอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็น Go หรือว่าตัว Plus นะครับ เป็นหัวชาร์จที่มีลักษณะแม่เหล็กเหมือนกัน ซึ่งที่เขาให้มาก็จะยาว ยาวพอสมควรนะ หลุดเลย หลุดเฟรมกล้องเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ด้านในไม่มีอะไรแล้วก็จะมี อ่า อย่างสุดท้าย นี่ก็คือตัวจุกปิดตัวปั๊มลมของรุ่น wise นะครับ รุ่น wise เนี่ยก็เขาก็จะมีรูปั๊มลมในตัวนาฬิกาเลย ก็นี่ก็จะให้จุกปิดมาสองอัน ซึ่งใช้แค่อันเดียวแหละ อีกอันอะสำรองไว้ อันนี้คือปิดเวลาเราแบบว่า ไม่ได้ใช้งานตัว air pump แล้วเราจะใส่ไปข้างนอก หรืออาจจะแบบโดนน้ำโดนอะไรตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนาฬิกากันดีกว่าครับ ทีนี้มาถึงตัวพระเอกของเรานั่นก็คือตัวเรือนนาฬิกา HCare WISE นะฮะ บอกเลยว่าวัสดุงานผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นหนา เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะปึ๊บ อ่ะ คลายสายซิลิโคนก่อน แล้วก็เอาตัวปั๊มลมออกมาให้ดูก่อนนะฮะ ตัวแอร์ปั๊มเขาจะติดมาในลักษณะนี้เลย นี่ เห็นไหม อ่ะทีนี้มันจะมาเป็นสายในรูปแบบป๊อกแป๊กนะฮะ ก็คือเป็นแบบว่าไม่ต้องรัด พอเรากดปุ๊บมันก็จะรัดเท่ากับรูปข้อมือเราเลยนะฮะ แบบนี้ เราไม่ต้องคอยไปปรับอะไรตรงนี้มันนะฮะ แต่ว่าพอเราล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ล็อกตรงนี้ชั้นหนึ่งให้แน่นหนา มันก็จะปั๊มลมได้แล้ว ทีนี้พอดึงออกมา นี่ก็จะมีรูที่ไว้ปั๊มลมเข้าสายแอร์ปั๊มแล้วก็รูที่ปล่อยลมออกนะครับ อยู่ตรงนี้เลยสองอันนี้ อ่ะผมวางสายไว้ก่อน ทีนี้มาดูที่ตัวนาฬิกาดีกว่าครับ ด้านหน้าเป็น tempered glass นะครับ แล้วก็เป็นกระจกโค้ง สองจุดห้า เรียกได้ว่ากันกระแทกได้อย่างดีในระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เป็นรอยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย จะได้เห็นหน้าจอมันเผื่อจะดูออก ดูออกได้ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ พอเปิดมาก็ใช้เวลาแค่ประมาณ ห้า วินาทีฮะ กดค้างไว้แป๊บเดียวมันก็จะติดนะฮะ อันนี้เราถ่ายทำตอนฝนตก อ่า ตรงจอก็จะขึ้นสภาพอากาศให้เราเห็นด้วยตรงนี้ ซึ่งหน้าจอเนี่ยก็มีให้เลือกถึงหกแบบนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน ส่วนตัวผมก็จะชอบเป็นแบบ อ่า ตัวการ์ตูน อวกาศหน่อยนะฮะ นี่ เพราะว่ามันมี motion ขยับดวงดาวสวยงามฮะ ตัว ตัวนักบินอวกาศก็จะลอยอยู่อย่างนี้ฮะ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะฮะ โอเค มาดูที่ด้านหลัง ด้านหลังตัวที่เขาให้มาก็จะติดแผ่นพลาสติก แผ่นพลาสติกอย่างนี้นะครับ กันเซ็นเซอร์ เราก็ดึงออกไปเลย เมื่อดึงออกมาก็จะเห็นได้ชัดนะฮะว่าแผงแม่เหล็กที่เอาไว้ดูดกับที่ชาร์จอยู่ด้านบน ส่วนนี้เป็นแผงเหล็ก กับเซ็นเซอร์ PPG นี่ทำงานแสงสีเขียวนะฮะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็แบบที่ไม่มีแสงนะฮะ หกแกนนะฮะ หกจุดนะฮะ รวมอันนี้ด้วยนะ ไว้สำหรับตรวจสอบ ร่างกายของเรา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปั๊มลมกับรูระบายลมนะอยู่ช่วงนี้ ถามว่ามันเอาลมเข้าจากไหน ก็ ที่ตัวนาฬิกาก็จะมีลมรูสำหรับลมเข้าและลมออกนะฮะ มีตรงนี้สองรูแล้วก็ตรงนี้อีกรูหนึ่ง ส่วนสายก็เป็นสายซิลิโคนที่นิ่มมาก เป็นสายซิลิโคนคุณภาพดีที่ค่อนข้างนิ่มดีเลยฮะ เนี่ยผมบีบให้ดูนะ นี่บีบบีบแบบสุดเลยนะฮะ แบบพับเลย สายก็ไม่ได้มีการแตกหักหรือร้าวแต่อย่างใด อ่ะ เป็นสายที่นิ่มใส่สบายตั้งแต่แกะกล่องเลยนะฮะ นี่บิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เปลี่ยนสายง่าย เปลี่ยนสายเหมือนรุ่น Go กับรุ่น Plus นี่แค่นี้ สามารถเอาสายของรุ่น Plus เนี่ยมาเปลี่ยนสีใส่ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีรุ่น Plus อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อเบื้องต้นดีกว่า
ทีนี้เรามาดูการเชื่อมต่อตัว HCare WISE กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Android นะครับ ก็เข้าไปที่ Google Play Store เลย แล้วก็ search แอปที่ชื่อว่า Smart Health อันนี้นะฮะ อืม พอ search แอปนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับผม แต่ของผมดาวน์โหลดไปแล้ว ซึ่งแอป Smart Health เนี่ยเป็นแอปที่ใช้ร่วมกับตัว HCare Plus เหมือนกันนะครับ ใครที่มี HCare Plus อยู่แล้วก็จะคุ้นเคยกับแอปพลิเคชันตัวนี้ เมื่อเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Smart Health แล้วเราก็ไปที่หน้าการตั้งค่าครับที่อยู่ขวาล่างตรงนี้เลย
เข้าไปที่ตั้งค่า จากนั้นก็ กดไปที่ เชื่อมต่อนะฮะนี่เชื่อมต่อแล้วมันก็จะขึ้นว่าไม่ได้เชื่อมต่อเราก็กดเข้าไปเลย สักพักแอปมันจะฟ้องให้เราเปิดบลูทูธนะครับนี่ผมเปิดไปแล้วเราก็แค่รอมันขึ้นมา ถามว่ารออะไรก็รอที่ตัวนาฬิกามันขึ้นฮะตัวนาฬิกาเนี่ยให้เราเข้าไปดูใน about นะฮะเลื่อนลงเหมือนมือถือเลยเลื่อนจากข้างบนลงมาโป๊ะเหมือน notification จากนั้นก็กดไปที่ about แล้วก็ดูนะฮะอันนี้เป็นข้างบนชื่อมันจะขึ้น HCare WISE นะฮะแต่เราดูแค่ดูตรงเลข แม็ก นะฮะดูแค่สี่ตัวหลังก็พอของผมเป็นห้าเก้าเอ้ยห้าเจ็ดหนึ่งเก้าของผมเป็นห้าเจ็ดหนึ่งเก้านะฮะเลขสี่ตัวหลังทีนี้เราก็ดูที่มือถือของเราอ่ะเจอแล้วฮะเมื่อดูที่มือถือของเราเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามี HCare WISE ห้าเจ็ดหนึ่งเก้าขึ้นมาที่บนสุดเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมเราก็กดปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับง่ายนิดเดียวแค่เชื่อมต่อผ่านแอปอย่างนี้ถ้าของใครไม่ขึ้นมาก็ให้รูดที่นาฬิกาลงแล้วก็กดที่อันนี้ไว้นะฮะอ่าแล้วก็ดูสี่ตัวหลังพอมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อแล้วก็ synchronize ข้อมูลบนนาฬิกาเข้ากับตัวมือถือของเรานะครับนี่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับการเชื่อมต่อก็ง่ายแค่นี้เองแล้วก็ให้มาดูเช็คที่นาฬิกานะครับจะเห็นว่ามุมนี้ซ้ายบนของนาฬิกาเนี่ยอ่ามันจะขึ้นตั้งแต่หน้าแรกเลยเห็นไหมซ้ายบนของนาฬิกาเนี่ยถ้าเป็นสีเทาแสดงว่าเชื่อมต่อไม่สำเร็จหรือว่าไม่ได้เชื่อมต่ออยู่แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะฮะแสดงว่าได้เกิดการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วนะครับ
HCare WISE นะครับก็จะขึ้นชื่อเรื่องการวัดความดันนะฮะเพราะว่ามีฟังก์ชันการวัดความดันถึงสองรูปแบบด้วยกันซึ่งค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆอันนี้จะเป็นวิธีเข้าสู่โหมดวัดความดันง่ายๆนะฮะให้กดตรงนี้ปุ่มล่างนะฮะมันจะมีสีแดงบนขอบเล็กๆอยู่ปุ่มที่กดเข้าสู่การวัดความดันแบบรวดเร็วนะฮะกดปุ๊บนี่หน้าวัดความดันก็จะขึ้นมาเป็น fast แบบ accurate accurate ก็คือความแม่นยำสูงนะฮะจะใช้เวลาในการวัดสักพักหนึ่งเพื่อที่จะปั๊มลมและอัดแขนเราเพื่อจับเส้นเลือดวิ่งนะฮะว่ามีแรงดันขนาดไหนส่วน fast เนี่ยก็คือการวัดผ่านเซนเซอร์ PPG นะครับนี่ผมกด fast แล้วก็รอมันวัดนะฮะอธิบายการวัดความดันผ่านเซนเซอร์ PPG นะครับเซนเซอร์ PPG ก็การยิงแสงสีเขียวเข้าไปที่เส้นเลือดเราเพื่อสะท้อนภาพออกมาและคำนวณอัตราการหดขยายของเส้นเลือดอันนี้ความดันผมนะฮะทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันรู้ว่าความดันอ่ะเราวิ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับทีนี้หลายท่านสงสัยว่าทำไมวางไว้เฉยๆแล้วกดวัดความดันความดันก็ขึ้นนะฮะสมมติว่าเราวางบนโต๊ะแล้วความดันขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเซนเซอร์ PPG มันมีการวิ่งผ่านโต๊ะฮะแล้วพื้นผิวของโต๊ะอาจจะไม่เรียบหรืออาจจะมีเศษฝุ่นหรืออะไรเล็กๆอยู่ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เซนเซอร์มันขึ้นได้เหมือนกันนะฮะไม่แปลกนะครับทีนี้การวัดแบบตัว air pump นะฮะแบบ accurate ก็คือความแม่นยำสูงให้เราแบบ
ใส่ตัว air pump ที่นาฬิกาก่อน เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลยแล้วกันครับ นี่ ตัว air pump ที่เขาให้มาอย่างนี้นะครับ ให้เราหันด้านนาฬิกาขึ้น อ่า เอาตัวด้านที่เป็นโลหะขึ้นก็ได้ครับ ดูง่ายๆ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นสามรูใช่ไหม เราก็เอาตัวนี้วางในลักษณะนี้ เอาตัวรูเนี่ยเสียบเข้าไป กับตัวนาฬิกาเลย แค่สองรูซ้ายนะครับ อ่า พอเสียบเสร็จปุ๊บ แล้วก็จับนาฬิกาหักเข้าไป นี่ เห็นไหมมันก็จะรัดเหมือนนาฬิกาเด็กเมื่อก่อนนะที่แบบเป็นแบบตัวล็อกอัตโนมัติไม่มีสายคล้องนะครับ แต่ทีนี้เพื่อความแม่นยำแล้วเราก็ต้อง พอเรารัดตัว air pump เสร็จปุ๊บเราก็คล้อง คล้องตัวนี้เข้าไปเพื่อให้แรงบีบของมันอะทำงานได้เต็มที่นะฮะ รัดแค่พอประมาณครับ ไม่ต้องแบบฟิตมากจนแบบขยับไม่ได้หรือแบบเจ็บแขนนะฮะ แค่แบบว่าให้มันแน่น นี่ ให้มันแบบเคลื่อนไหวไม่ได้แค่นี้ก็พอละ แล้วก็ใส่ตรงนี้สักหน่อย สำหรับใครที่ข้อมือเล็กมากๆนะครับ ก็ใส่สูงเหนือข้อมือขึ้นมาจนเรารู้สึกว่ามันน่าจะเริ่มพอดีแล้ว ที่มันจะไม่ขยับ แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้ เห็นไหม ตรงปลายของ air pump อ่ะ ไม่ทับกับอันนี้ก็พอ ใส่ให้สูงจนมันไม่ทับกัน ให้มันเหลือช่องว่างประมาณนี้ก็ได้ครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ เปิดที่ตัวนาฬิกากดปุ่ม fast ปุ๊บ นี่กดปุ่ม fast เข้าความดัน แล้วก็กด accurate แล้วก็กด start วิธีที่ถูกต้องก็คือพอกด start เสร็จให้เอามือทำแบบในรูปเลยครับ ไว้ที่ระดับหน้าอกนะฮะ ให้เรานิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะครับ ตัว air pump ก็จะเริ่มทำงาน ถ้าสังเกตเห็นนะฮะ มันก็จะแบบบีบเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูการปั๊มลมของมันดีกว่าครับ อ่า นี่ก็ความดันสูงนะครับ เพราะว่าอัดคลิปไปด้วยพูดไปด้วยก็จะมีการเหนื่อยหน่อยนะฮะ นี่ แล้วก็ heart rate อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือหน้าความดันก็จะแสดงบนนาฬิกาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ จะเห็นหลอดนะครับ เพื่อเป็นการบอกคร่าวๆว่าความดันเราสูงหรือต่ำนะฮะ ซึ่งความดันด้านบนของผมสูงนะครับ ด้านล่างนี่ก็อยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะฮะ แปดสิบ ส่วน heart rate ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ปกตินะครับ ปกติของผมนะฮะ ถือว่าสะดวกมากๆในการวัดความดันด้วยแรงปั๊มแรงบีบนะฮะ อันนี้เทียบเท่ากับเครื่องปั๊ม เครื่องปั๊มลมของโรงพยาบาลเลยนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ดูได้ทุกเวลาเพราะว่าเป็นนาฬิกานะครับผม เรามาต่อกันที่การเข้าสู่หน้าเมนูหรือฟังก์ชันต่างๆบนนาฬิกานะครับ เราสามารถเข้าสู่หน้าเมนูได้สองทาง ทางแรกก็คือกดปุ่มบนเนี่ยนะครับปุ๊บมันจะเข้าไปหน้าฟังก์ชันเมนู แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะวัดตรงไหนหรือเราอยากจะทำอะไร เลื่อนขึ้นได้สามครั้งนะครับ อ่า เห็นไหม ซึ่ง อ่า มีข้อความมาอีกแล้ว ขออภัยครับ มีข้อความเข้ามา อันนี้ผมตัดการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์แล้วนะครับ เพราะว่าตะกี้ตอนอัดคลิปมันมีข้อความขึ้นมา ทีนี้เราก็กดที่นี่ปุ่มนี้ปุ๊บเข้าฟังก์ชันในหมวดต่างๆ อันนี้คือการเข้าหน้าเมนูฟังก์ชันแบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนแบบที่สองก็คือเลื่อนจากซ้ายจากขอบซ้ายนาฬิกามาทางขวา ก็จะเข้าหน้าฟังก์ชันเหมือนกัน ถามว่าแตกต่างกันยังไง อันนี้มันจะเข้ามาหมวดฟังก์ชันโดยที่ไม่มีข้อความครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าฟังก์ชันอย่างเร่งด่วนอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผมจะเปลี่ยนเพลง หรือว่าเพิ่มเสียงเพลงในมือถือ ผมสามารถเลื่อนตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย ไปหน้าคำสั่งเพลงนะครับ แต่ถ้าผมไปที่หน้าฟังก์ชันโดยการกดปุ่มอ่ะมันจะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นถึงจะเข้าเพลงได้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะสะดวกกว่า แต่ว่าเราก็จะไม่เห็นรายละเอียดว่าแต่ละอันคืออะไรนะฮะ แต่ว่าถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยเราก็จะจำได้ใช่ไหมเพราะว่ารูปแต่ละรูปมันคืออะไร ทีนี้ผมจะลองเข้าแบบอันแรกก่อนเพื่อให้เห็นข้อความนะฮะ temp ก็คืออุณหภูมิ อันแรกคือการวัดอุณหภูมิร่างกาย กดไปเลยรอสักพักมันก็จะวัด แล้วก็มีการจำค่าสถิติของวันเวลาไว้ตรงนี้ฮะด้านล่าง นี่ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยผมจะอยู่ที่ สามสิบหก องศานี่แหละครับ ไม่ว่าจะวันที่ สิบสี่ สิบห้า อะไรเงี้ย อันนี้ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง อ่ะวัดเสร็จแล้วนะฮะ อ่ะต่อไปเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ อันนี้เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้ สมมติว่าเราตั้งค่า walk มันก็จะจับเวลาของเรา พอเรากดปุ๊บเนี่ย มันมันจับแล้วเห็นไหมว่าในการเดินของเราเนี่ยเราเดินไป burn กี่แคลอรี่ แล้วก็หัวใจเต้นเท่าไหร่นะฮะ exit ก่อน อืม ต่อไปก็เป็นหมวด heart rate กดปุ๊บก็ทำงานเหมือน temperature เหมือนกันนะฮะ เหมือนการวัดค่าอุณหภูมิ ด้านล่างก็จะเป็นกราฟ เพื่อดูว่าในแต่ละวัน หัวใจเราเต้นเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะฮะ เป็นคร่าวๆนะฮะ และสามารถไปดูรายละเอียดเต็มๆได้ในโทรศัพท์มือถือ นี่เราทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวมันก็วัดเนี่ย แปดสิบเจ็ด ใกล้เคียงกับที่วัดความดันตะกี้เลยนะครับ ต่อไป ความดัน บี พี Blood Pressure ความดันก็เหมือนกันครับ กดแบบละเอียดและกดแบบรวดเร็วครับ กดแบบ fast ให้ดู ก็จะใช้เซ็นเซอร์ PPG ในการวัดความดัน นาฬิกาตัวนี้สามารถวัดได้ถึงความดัน สองร้อย กว่าเลยนะครับ ความดันสูงก็สามารถวัดได้นะฮะ นี่ สูงนะฮะ ความดันสูงนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นอนน้อยนะฮะ อ่ะ ต่อมาก็เป็นออกซิเจนในเลือด เอส พี โอ ทู นะฮะ กดไว้ให้มันวัดเหมือนเดิมครับ ก็จะขึ้นกราฟคร่าวๆ ในแต่ละวันด้านล่าง อ่ะ ของผมอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น อาร์ อาร์ นะฮะ อันนี้เป็นการวัดหายใจนะครับ มันจะคอยวัดว่าในหนึ่งนาทีเนี่ยเราหายใจไปกี่ครั้ง อันนี้ผมหายใจ สิบเก้า ครั้งต่อหนึ่งนาทีนะฮะ สิบเก้า รอบนะครับ เข้าออกนะเป็นหนึ่งนะฮะ ต่อไปก็เป็นหน้า sleep นะฮะ อ่า ต่อไปเป็นหน้า sleep ปุ๊บนะ มันก็จะบันทึกประวัติการนอนของเราในคืนนั้นนะฮะ ในคืนนั้น ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้ใส่นอน มันก็จะไม่ขึ้นอะไรเลย แต่ว่าในโทรศัพท์เนี่ย มันจะเก็บประวัติไว้ เราสามารถเข้าไปดูได้ว่า เรา นอนไปเยอะแค่ไหนในคืนที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดู อย่างวันนี้นะฮะ เวลานอนหลับของผมอยู่ที่ สี่ชั่วโมง ห้าสิบหก ถือว่าไม่ถึงเป้านะครับ ไม่ถึงเป้าการนอน แล้วก็นอนหลับไม่ลึกด้วย มันเลยทำให้มันให้คะแนนการนอนของผมอะอยู่ที่ สาม ดาว ซึ่งเราสามารถตั้งได้ว่าถ้าเรานอน แปด ชั่วโมงเนี้ยต่อวันเป็นปกติเนี้ย เราก็จะสามารถตั้งไปที่ แปด ชั่วโมง แล้วพอเรานอนได้เต็มอิ่ม หรือว่านอนได้คุณภาพแค่ไหน มันก็จะขึ้นดาวตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้ ห้า ชั่วโมง ซึ่งก็นอนไม่ครบนะฮะ มันก็เลยได้แค่ สาม ดาว นี่เป็นบันทึกการนอนแบบ ในมือถือเก็บสถิตินะครับ ใส่นอนได้เลย ต่อไปก็เป็นตัวจับเวลา เป็นฟังก์ชันที่ ใช้ง่าย กดปุ๊บจับ กดปุ๊บหยุดรีเซ็ตนะฮะ ปกตินะฮะ ไม่มีอะไร แล้วก็ Music ความพิเศษของตัวนี้ที่ไม่เหมือนรุ่น Plus ก็คือสามารถเข้าควบคุม Music ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube YouTube Music อ่า YouTube Premium YouTube Music Tidal Spotify หรือว่าโปรแกรมเล่นเพลงของตัวมือถือเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเข้าไปควบคุมได้นะฮะ แต่ว่ามันจะควบคุมได้ไม่มาก มันจะได้แค่ Play Pause เล่นเพลงหยุดเพลงอันเนี้ย แล้วก็กดข้ามเพลง กดย้อนกลับเพลง แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้เท่านี้นะฮะ ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้เห็นชื่อเพลงบนจอด้วย แต่ว่าก็ช่วยเราสะดวก เวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าหรือขึ้นรถเมล์เงี้ย เราก็กด กดได้สะดวกเลย ไม่ต้องคอยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะ อันนี้ผมตัดการเชื่อมต่อมือถือตะกี้นะฮะ เพราะว่ามี notification เด้งขึ้นมา ถ้าเกิดเชื่อมต่ออยู่มันก็จะแจ้งตรงนี้เป็นสีฟ้า ว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าการตรวจสอบข้อมูลสุขภาพของเราเบื้องต้นนะฮะ เราสามารถดูได้บนนาฬิกาแบบง่ายๆเลยก็คือ เมื่อเราเปิดจอนาฬิกาไว้เนี่ย อ่ะ เราปัดขวานะฮะ ปัดจากขวาไปซ้ายปุ๊บ อ่ะ หน้าแรกมันก็จะเป็นการเดินนะฮะ แบบสเต็ปเราเดินไปกี่ก้าวในวันนี้ แคลอรี่ที่เราเผาผลาญไป แล้วก็จำนวนระยะทางที่เราเดินนะฮะ ปัดอีกทีก็จะเป็นหน้าวัดความดันนะฮะ อย่างที่อธิบายไป accurate กับ fast นะครับ พอปัดอีกทีก็จะเป็น temp เรากดวัดได้เลย heart rate ก็วัดได้เลย มันวัดอยู่ ออกซิเจนในเลือดกดปุ๊บ มันก็จะวัดได้เลยนะฮะ นี่ก็วิ่งอยู่นะครับ เลื่อนอีกที อันนี้ก็เป็นการหายใจ ฮะ การหายใจต่อนาที รอบหายใจต่อนาที ส่วนอันนี้เป็นโหมดสปอร์ต ให้เรากดเข้าไปได้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เลือกว่าเราจะทำอะไร ออกโดยการปัดจากซ้ายมาขวานะครับ เป็นการย้อนกลับ แล้วก็เลื่อนอีกทีก็จะเป็น weather นะฮะ สภาพอากาศ ตอนนี้ก็ชื้นๆ แดดอ่อนๆ สามสิบ องศานะครับ นี่ ก็จะบอกว่าวันนี้ อ่ะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ใน ในวันพรุ่งนี้นะฮะ มีการทำนายล่วงหน้า ด้านขวาเป็น อ่า วันที่ นี่ แปด เดือนแปด พอดี โป๊ะ อ่า เลื่อนไปอีกทีก็เป็นหน้า fast menu ฮะ การใช้งานบนนาฬิกาก็ง่ายๆเท่านี้แหละครับ เป็นนาฬิกาที่ใช้งานง่าย ไม่ได้มีให้กดยุ่งยากอะไรมากมาย แต่ว่าเซ็นเซอร์และการใช้งานตอบสนองได้ดีมาก กดปุ๊บติดปั๊บ นะครับ ง่าย เร็ว แล้วก็แข็งแรง สมบุกสมบัน เคาะได้ ไม่เสีย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในหน้าตาของ มือถืออีกรอบนึงดีกว่า อันนี้เป็นหน้าตาในส่วนของการดูสุขภาพบนมือถือนะครับ ให้เรากดที่ หน้าหลักได้เลยครับ แล้วก็มันก็จะมีการแสดงระยะทางก้าวแคลอรี่ แล้วก็สมมติว่าเราดูความดันโลหิต อ่ะ นี่ครับ คือการบันทึกประวัติความดันโลหิต ของวันนี้ เที่ยงปกติ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม นี่สูงเล็กน้อย เห็นไหม มันจะวัดทุกๆสิบนาทีที่เราใส่นาฬิกาเนี่ย ก็จะวัดวัดวัดนะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้ยี่สิบ ประมาณยี่สิบนาทีฮะ นี่ก็จะบอกเราว่าช่วงไหนสูง ช่วงไหนต่ำนะฮะ ช่วงไหนปกติ สามารถกดเข้าไปดูได้อย่างละเอียดนะฮะ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสอง สูงสุดที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อย่างนี้นะฮะ แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ สีเขียว นี่ตัวแอปพลิเคชันก็จะบันทึกการทำงานของตัว wise ไว้หมดเลยนะครับ ทำให้เราสามารถตรวจสอบสุขภาพตัวเองได้ตลอดเวลา ออกซิเจน อ่า ปกติถือว่าปกตินะฮะ ต่ำสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง โอ้ ต่ำเหมือนกันนะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด โดยเฉลี่ยนะฮะ ถือว่ายังปกติอยู่ อัตราการหายใจก็สูงสุด ยี่สิบ ตอนเดินเร็วๆ ต่ำสุดก็คงแบบช่วงนั่งพักอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ครั้งต่อรอบนะฮะ สิบเอ็ด รอบต่อนาทีนะฮะ แล้วก็อุณหภูมิร่างกาย อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ นะครับ นี่ตอน เอาไปโดนแอร์นะฮะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่ อะไรแบบนี้ครับ มันก็จะขึ้นค่าสุขภาพให้เรากดเข้าไปดูรายละเอียดได้ทั้งหมดนะฮะ เป็นช่วงเวลาในแต่ละวันนะฮะ เราสามารถดูได้ว่าวันที่แล้วเราใส่แล้วมันวัดเป็นยังไงเนี่ย กดเลื่อนวันได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเค สำหรับท่านใดที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ